สวัสดีครับ ส่งงานช่วงบ่ายนะครับ คันที่ สาม หน้าร้านนะครับ Triton Plus ตัว บี เอ็ม ซี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นพัทตัว GT Premium มีกล้องรอบคันนะครับ ติดตั้งเปลี่ยนเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ สเปค ซี พี ยู ซี พี ยู แปด core Snapdragon หนึ่งจุดเก้า Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ หน้าจอเป็น OLED นะครับ OLED Touch in Touch นะครับ คอนโทรลพวงมาลัย กล้องรอบคันใช้งานได้ตามเดิม บอกก่อนนะครับ จอทุกยี่ห้อนะครับ ใช้กับรถที่มีกล้องรอบคันเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ต้องติดตั้งอุปกรณ์กล่องเพิ่มเข้าไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้ระบบกล้องรอบคันได้ แบบนี้นะฮะ อันนี้ เอฟ เอ็ม เข้าเกียร์ถอย กล้องหลังตัดขึ้นนะครับ เราสามารถตั้งให้เป็น mute เสียงได้ เป็นเสียงเบาได้ หรือเสียงดังขึ้นได้นะครับ แล้วแต่ โอเค ฟังก์ชันพื้นฐาน ยู เอส บี นะครับ เสียบเล่นตรงตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามี ปลั๊ก ยู เอส บี ตรงรุ่นแล้วนะครับ นี่ฟัง ยู เอส บี เปลี่ยนแท็ก ฟังก์ชันพื้นฐานเล่นได้เลยนะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ให้ดูนะฮะ ยู เอส บี เล่นจอเดิมตรงตำแหน่งเดิมเลยนะครับ หน้าจอทัช เป็น โอ แอล อี ดี นะฮะ ไม่ใช่ พี เอส ภาพจะสีสันจะไบรท์กว่าสดกว่า โอเค อันนี้เราออกจากฟังก์ชัน ยู เอส บี ก่อนนะครับ ปิดทั้งหมดเลย
ยืมเป็นพี่ชายได้ไหมช่
ฟังก์ชันออนไลน์นะครับ เราก็ใช้งานในส่วนของ อยากฟัง เอฟ เอ็ม เปิด View Thailand อยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับ แค่เราแชร์ Hotspot ให้กับตัวจอเท่านั้น ฟัง Easy เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า นะครับ ใครที่ชอบฟังสากล ปิดจอ Sleep Sleep จอก็ได้นะครับ ฟัง Cool เอฟ เอ็ม
ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ดื่มเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
นะง่ายๆเลยนะครับปิดก็กดย่อแอปแล้วปัดขึ้นไปครับ กลับมาดู ทีวีนะครับรายการบันเทิงออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว โมโน วันนี้โมโนดูไม่ค่อยได้นะครับ ดูช่องสาม กาสลองนะครับ ภาพชัดๆแบบนี้นะฮะ ขึ้นอยู่ที่แอปพลิเคชัน อยู่ที่เน็ตมือถือแล้วก็อยู่ที่จอด้วยนะครับ จอที่เป็น โอ แอล อี ดี ภาพจะสมจริงมากกว่านะครับ
ไปเลยครับ
สีสันจะสมจริงมากกว่า
โอนพร้อมพร้อมครับแม่อุ้มพร้อม เพชรพร้อมนะลูก
โอ้โห
เพลงนี้จะพูดถึง
ย้อนกลับมาฮะ แบ็กมาอยากดูโหมดของเด็กนะครับ จะมีการ์ตูนเนี่ยบูมเมอแรง ช่องต่างๆมากมายครับ Powerpuff Girl การ์ตูนยอดฮิต การ์ตูนขับ ชินจัง หรือแม้แต่คุณอยากดูรายการสปอร์ตกีฬานะครับ ช่องบอล ดู rerun ดูย้อนหลังได้หมดนะครับ แล้วก็ช่องนี่ช่องแมนยูก็มีช่องลิเวอร์พูลก็มีนะครับ ผมเด็กแมนยูครับ ช่องลิเวอร์พูลแมนยูอ่ะช่องลิเวอร์พูลนะฮะลิเวอร์พูลทีวีก็เอาใจแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกัน นะครับเชลซี เรอัลมาดริดทีวีนะฮะเชลซีก็มีนะครับ ช่องเชลซี เรอัลมาดริดทีวีทางช่องบอลสเปนก็มีนะครับ อ่าขอข้ามไปเลยนะฮะก็จะมีสารคดีมี movie มีหนังต่างๆมากมายครับ ออกมามี LINE ที วีดูย้อนหลัง ละครรายการที่เรายังไม่พลาดไปนะครับก็สามารถดูได้นี่ผมชอบดูเป็นต่อ ดูตอนล่าสุดครับ ตอนล่าสุดของเป็นต่อแล้วก็เลื่อนไปครับเลื่อนไปหาครับอันสุดท้ายเลย อินเทอร์เน็ตใช้ใช้ hotspot จากมือถือนะครับหรือถ้าคุณมีซิมนะฮะก็สามารถใส่ซิมได้นะครับมีสล็อตใส่ซิมอยู่ในเก๊ะเลยนะฮะ รองรับซิม สี่จี ก็ไปถอยซิมมาได้เลยครับซิมเน็ตซิมเทพนะครับใส่ซิมได้เลย สบายแน่นอนนะครับ นี่ดู LINE ที วี ได้เลย โอเค กดตรงนี้ครับย่อแอปก็ปิดไป มี Netflix YouFlix YouFlix ไว้ดูหนังนะครับ Netflix ก็ดูหนังเช่นกันมา YouTube Pink เป็น YouTube ไม่มีโฆษณา อ่านี่ครับ พี่ยุงนะครับก็ติดตามผลงานมาตลอดนะครับก็จะมีเนี่ยช่องผมขึ้นอยู่ใน list ของแกด้วยนะครับอ่ามาดูกันช่องผมค้นหาง่ายๆครับแค่กดแว่นขยายนะครับแล้วก็พูดตรงไมค์ครับ Aek Racing Accessory มันไปเอ็ดและซิ่งซะแล้วแล้วเอาใหม่นะครับ Aek Racing Accessory เพียงแค่นี้นะฮะก็จะเข้าไปดูผลงานติดตั้งของผมได้เลยนะครับ นี่ ก็เป็นช่อง การติดตั้งมากมายนะครับ นี่จอ Android Highspec ที่เป็นของ Pajero สองพันยี่สิบ นี่สมัยแรกๆสำหรับ Triton สองพันสิบเก้า นะครับ รุ่นแรกๆยังเป็นจอ สิบ นิ้ว แบบนี้ยังไม่มีหน้ากากตรงนะครับ ผมก็เป็นเจ้าแรกที่มีหน้ากากตรงเช่นกัน โอเค ย้อนกลับไปดูรายการบันเทิงครับ I Can See Your Voice อันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมชอบดูนะครับ ก็อาจจะติดปากไปหน่อย
หลักฐานของนักร้องปริศนาหมายเลขสาม หลักฐานของนักร้อง
นะชัดๆนะครับเดี๋ยวดูปรับความละเอียดครับ
น้องบุญ
ด้านการผลิต แปรรูปและ
อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ปึ๊บ
อายุ ยี่สิบ ปีครับ เป็นนักศึกษานิติศาสตร์ สาวกฎหมายครับ เล่นเครื่องดนตรีได้ทุกประเภททั้งระนาด
หน้าจอนะครับรองรับความละเอียดหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะฮะ
ไวโอลินให้คนเชิญคนนี้เกิดมา
ชัดแน่นอนนะครับ
เฮ้ย ดูดีอ่ะ ดี ลูกลูกพี่เนี่ยต้องการครูสอนดนตรี
อืม
อย่างนั้น
หมาให้พ่อกอดหน่อยสิ
มีเสียงแทรกของ ปึ๊บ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 ปิดไปก่อน อ่า ปิดไปก่อน นะครับ แล้วก็เราสามารถดู YouTube ไปด้วยนำทางไปด้วยได้นะครับ กด Home แล้วก็มาเปิดตัว ตัวนี้เป็น Google Map
เพราะอยู่แล้ว
นำทาง
ใช้สัญชาตญาณ
ถึงมุกหนูไม่ค่อยจะมี แค่หน้าตาดี
ไปพระปฐมเจดีย์
แค่นี้พอไหมคะ
ค้นหาไปด้วยเล่น YouTube ไปด้วยนะครับ มันค้นหาเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มุ่งหน้าทางตะวันตก
นำทางให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมฮะ
พัฒนาธานีเข้าสู่ถนนเลียบคลอง
อ่าทีนี้ถ้าเราอยากแบ่งหน้าจอนะครับ ให้กดสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วกดตรงไอคอนครับ แยกหน้าจอ
คุยได้คุยดี Talk News and Music โดยวีระธีรพัฒน์
เวลาแยกหน้าจอกดสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็กดตรงไอคอนนะครับรูปโลโก้แล้วกดแยกหน้าจอ ฝั่งนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ไปเปิด YouTube ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แตะตรงเส้นตรงกลางครับ มันก็จะแบ่งให้หน้าจอซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ไปพระปฐมเจดีย์ ดูนะฮะดูการค้นหาและนำทางนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามคลองหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานีเข้าสู่
เร็วไวนะครับ อันนี้เราก็
เลียบคลองทวีวัฒนา
พี่ชินคะ ถ้าเห็นหนูเป็นแค่ทางผ่าน
จะดู YouTube
กรุณาอย่าแวะนาน เพราะทางผ่านก็มีหัวใจค่ะ
สามารถเล่นแบ่งเล่นสองหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือแม้แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นแบบ อ่าแม้เป็นที่จอเล็กนะฮะกด Home ที่มันจะย่อเป็นอันเล็กให้เลย แล้วเราก็มาเปิด YouTube อีกครั้งหนึ่ง
เป็นเนื้อเสียงเขาแหละเขาเจนเวทีอันนี้ผมบอกอ่ะเขาครบเครื่อง
นี่
พอครับพอแน่นอนเพี้ยนยังไงก็ไม่เพี้ยนก็ต้องเอาออก
YouTube เป็นจอเล็กนะฮะ
ตอนจะ lip sync เหมือนพี่เขาเตรียมพร้อมมาว่าต้องทำให้เหมือนเป๊ะอะไรเงี้ยแต่หนูว่าพี่เขาน่า
กดกล้อง ปึ๊บกล้องมากล้องข้างมาเส้นมีนะครับเส้นมีเส้นวงเลี้ยวมีอยู่นะฮะมีอยู่สีเหลืองๆนะครับ อ่าเข้าเกียร์ถอย เส้นก็มีนะครับ แบบนี้ แบบนี้เลย ระบบเสียง Equalizer สี่สิบแปด band นะครับมี ดี ที เอส และ ดี เอส พี นะฮะได้ ปรับแต่งเสียงได้เลย นี่ครบๆมี relay sound ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณปายุงครับมาจากนครปฐมนะครับมาหาเราที่หน้าร้านพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ก็ติดตั้งจอ Android High Spec นะครับ Snapdragon ตัวนี้ล่าสุดเลยนะครับ Ram สี่ รองเลยไวเร็วก็สนใจติดตั้งติดต่อนายเอกครับ ศูนย์ แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสองแปดหก
นักร้องปริศนาหมายเลขหนึ่ง ผมขอฟัง เสียง
Facebook Fanpage YouTube Channel
กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
Aek Racing Accessories ครับ ก็มีทั้ง มีรองรับทั้ง
ไม่ว่าพี่จะโตแค่ไหน
มิซูทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Xpander New Pajero New Triton ทุกโฉมนะครับ
พี่ก็ไม่ได้
Pajero เก่า Triton เก่าสามารถใช้จอสเปคนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ